สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซี่กินยั่วค่ะสำหรับคลิปนี้ไอก็จะพาทุกคนมากินไก่ทอดค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าแอบทำตามร้านดังนะคะ หน้าตาอาจจะไม่เหมือน 100% แต่บอกได้เลยว่าได้อยู่ ได้อยู่ก็คือได้อยู่ได้จริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ในส่วนของรสชาติไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมค่ะ มาพร้อมกับซอส4อย่างกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซอสพริกค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสมายองเนส แล้วก็ซอสเหมือนน้ำจิ้มเกาหลีค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ในส่วนของรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันได้เลยค่ะ ไก่ทอดยั่วๆจ้า ทุกคน อร่อยมาก คือแป้งกรอบมากค่ะ กินไก่มันจะชอบเลอะค่ะทุกคนค่ะ ต้องมีทิชชู่ติดไว้ค่ะ และทิชชู่ที่ไอชอบใช้เป็นทิชชู่ยี่ห้อคูมะนะคะ ไอมีติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะ บอกได้เลยว่าทิชชู่ยี่ห้อนี้นะเขามีความเนื้อเหนียวนุ่มค่ะ ไอชอบเป็นคนที่แบบว่าเหงื่อออกเยอะค่ะทุกคนค่ะ ไอเอามาซับหน้าซับเหงื่อแบบนี้มันไม่เป็นขุยค่ะ คือชอบมาก และที่สำคัญนอกจากกระดาษทิชชู่แล้วเขายังมีกระดาษเปียกด้วยนะคะ ของยี่ห้อคูมะเหมือนกันค่ะ แพ็กเกจจิ้งคือน่ารักกันเลยทีเดียวค่ะ น้องๆหนูๆคงชอบเนาะ บอกได้เลยว่าดีมาก และนอกจากไอซ์เอากระดาษทิชชู่มาซับหน้าซับปากซับเหงื่อแบบเนี้ยไอซ์ยังเอามาลองของทอดได้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะซับน้ำมันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลองไปหาซื้อมาติดบ้านไว้นะคะ กระดาษทิชชู่ยี่ห้อคูมะค่ะ ใช้ดีจริงๆทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวเรามากินไก่ต่อ อร่อย สูตรนี้คือทำง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ สามารถไปทำขายได้เลยนะ ช่วงนี้สำหรับใครที่ตกงานกำลังมองหาธุรกิจเสริม ไก่ทอดเยอะๆจ้าเลยค่ะ กรอบมาก น่องใหญ่มากเลยค่ะ สำหรับการทอดไก่ไอ้แนะนำให้แบบว่า ใช้ไฟเบาๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้ได้ยิ่งน่องไก่น่องใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อนสุกเนาะ สำหรับซอสที่ไอกินเป็นตัวแรกก็คือเป็นซอสพริกเกาหลีนะคะ แป้งกรอบอร่อยมาก ต่อไปเรามาจิ้มมายองเนสนะคะ อร่อยมาก ฟินมาก น่องใหญ่ๆเนื้อเน้นๆค่ะ ช่วงนี้บอกได้เลยว่า อากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งจังหวัดกาญจนบุรีที่ไออยู่นะคะ คือแบบว่า ร้อนจนเหมือนกับว่าแต่งหน้าไม่ติดเลยนะทุกคน พื้นที่ไหนร้อนเหมือนเมืองกาญมั่ง คอมเมนต์บอกไอซ์หน่อยนะคะ เมืองกาญร้อนตับแตกเลยค่ะ มีซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ สำหรับไก่ทอดนะคะ ขั้นตอนการผสมแป้ง ใครที่ชอบความนัวสามารถใส่ผงปรุงรสเพิ่มได้นะคะ แต่ไอ้ไม่ใส่ครับ เพราะว่าไก่เขามีความนัวอยู่แล้วค่ะ มาจิ้มกับซอสมันจะอร่อยพอดีค่ะ ขั้นตอนการทอดก็ทำไม่ยากค่ะ เหมือนที่ไอซ์ทำให้ดูเลยค่ะ น่องใหญ่มากทุกคน ซอสพริกค่ะ กรอบทุกน่อง อร่อยค่ะทุกคนค่ะ กระดาษทิชชู่ค่ะ เหนียวนุ่มไม่เป็นขุยค่ะทุกคนค่ะนี่ เวลาเราเอามาเช็ดมือมันไม่เป็นขุยนะคะ เป็นซับเหงื่อซับหน้าอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นขุยค่ะ ดีจริงๆค่ะ ทุกคนขายทิชชู่ยี่ห้อคูมะนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้เลยค่ะ ซับเหงื่อ ทุกคนเคยใช้ทิชชู่แบบว่า ตามท้องตลาดทั่วไปไหมที่แบบว่าเหงื่อออกแล้วเอากระดาษทิชชู่มาซับแบบเนี้ย คือแบบเป็นขุยเต็มหน้าขาวๆเลยนะ แต่อันนี้ไม่เป็นจ้าดู เหงื่อเปียกเลยค่ะ ให้ทุกคนดู ไม่เป็นขุยนะคะ ของดีบอกต่อเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย